จะไปไหนล่ะจ๊ะคนสวย
ปล่อยนะ อย่าเข้ามานะ
นี่ พี่ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย ขอไลน์ได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ พ่อฉันเป็นตำรวจนะถ้านายทำอะไรฉันแล้วก็ ฉันฟ้องพ่อฉันแน่ ฮัลโหลค่ะพ่อ
นี่ โอ้โห เธอนี่มันสตอจริงๆเลยนะฮะ มือถือยังไม่ได้เปิดเลยโทรหาพ่อเหรอฮะฮัลโหลฮัลโหล
แย่แล้วทำไงดี
ครับครับ ขอโทษนะครับ ครับ คือเลย
ฮัลโหล ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยอะ เดี๋ยว
อะไร
เมื่อกี้นายคุยกับใครอะ
คุยกับพ่อเธอดิ พ่อเธอบอกว่าถ้าฉันทำอะไรเธอเนี่ยนะเขาจะฉีกจะเป็นชิ้นๆเลย พ่อเธอเป็นตำรวจนี่หว่ายุ่งแล้ว
แต่ว่าพ่อฉันเสียไปสิบกว่าปีแล้วนะ หรือว่า เราจะโทรเบอร์พ่อติดจริงๆ
ขออภัยค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้
ถ้ามันเป็นจริงอะ พ่อก็น่าจะคุยกับเราแล้วสิ ฮัลโหลค่ะพ่อ ตอนนี้หนูกินข้าวกับโจนะคะ เดี๋ยวพ่อคุยกับโจนะ
ฮัลโหลค่ะคุณอา อ๋อสบายดีค่ะ อืมคุณอาไม่ต้องเป็นห่วงนะคะชมพู่เนี่ยไม่เคยทะเลทลาย
ฮัลโหลค่ะพ่อ หนูเองนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไว้เดี๋ยวหนูโทรใหม่นะคะพ่อ เมื่อกี้ พ่อฉันคุยอะไรกับเธออะ
พ่อแกอะบอกว่าอยากให้แกเนี่ยกินแต่อาหารดีๆจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง แถมพ่อแกยังถามอีกนะว่าแกเนี่ยไปทะเลทลายที่ไหนหรือเปล่า ชมพู่ พ่อแกรักแกมากเลยนะ
จิ๊บ ช่วยฟังให้หน่อยดี
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ พ่อเธอบอกว่าเลิกงานแล้วให้รีบกลับบ้าน อย่าทำงานหักโหมเกินไป เขาเป็นห่วงเธอนะเนี่ยรู้ปะ
หรอ ไว้หนูโทรหาใหม่นะคะพ่อ บ๊ายบายค่ะ
อ๋อ พ่อเธอบอกว่าช่วงนี้ใกล้หน้าฝนแล้ว ไปไหนมาไหนเนี่ยก็อย่าลืมเอาร่มติดตัวไปด้วยนะ
ไว้เดี๋ยวหนูโทรไปใหม่นะคะพ่อ ฉันลองให้คนอื่นได้คุยกับพ่อ และฉันก็รู้ว่าพวกเขาทุกคนได้ยินเสียงของพ่อ มีแต่ฉันคนเดียวที่ไม่ได้ยินอะไรเลย
เวลาผ่านไปไวมากเลยนะ แป๊บเดียวเนี่ยชมพู่ก็แต่งงานแล้ว ถ้าพ่อยังอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะพูดว่ายังไงเนาะ
แม่คะ จริงๆแล้วอ่ะ ตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมา หนูโทรหาพ่อมาตลอดเลยนะคะ
แม่ว่าชมคงคิดถึงพ่อมากไปมากกว่า
ฮัลโหลค่ะพ่อ แม่อยากคุยกับพ่อค่ะ
ฮัลโหล คุณ เสียงคุณจริงๆด้วย ฉันฝันมาโดยตลอดเลยนะ ว่าเราได้ไปเที่ยวด้วยกัน เราได้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม คุณสบายดีไหมคะ ฉันสบายดีค่ะ
คงมีแค่ฉันคนเดียวสินะ ที่คุยกับพ่อไม่ได้
ฉันดีใจมากเลยนะคุณ ฉันคิดถึงคุณนะ เดี๋ยวยังไงคุยกับลูกนะ
บ๊ายบายค่ะพ่อ ไว้เดี๋ยวหนูโทรหาใหม่นะคะ
ลูกรัก ยินดีกับงานแต่งของลูกด้วยนะ ที่พ่อไม่คุยกับหนู เพราะพ่อสามารถคุยกับทุกคนได้แค่คนละครั้งเดียวเท่านั้น และพ่อเก็บโอกาสนี้ไว้ในวันที่สำคัญที่สุดของลูก พ่อขอโทษนะ ลูกรักของพ่อ
พ่อคะ หนูคิดถึงพ่อมากเลยนะคะ หนูอยากให้พ่ออยู่กับหนูและแม่ในวันนี้มากๆเลยอะ
พ่อรู้จ้ะ พ่อก็คิดถึงลูกกับแม่มากนะ ลูกยังชอบร้องไห้เหมือนสมัยก่อนเลยนะ โอ้ยลูกพ่อเอ้ยจะเสียใจไปทำไมล่ะลูกเราก็แค่ติดเอฟเท่านั้นเอง
หนูไม่อยากติดวิชานี้อะพ่อมันแก้ยากนี่คะ
โอ้ยนึกว่าเรื่องอะไรลูกนี่ หนูชมฮึดก่อนฮึดฮึดอืมฟังพ่อให้ดีนะอีกหน่อยหนูโตขึ้นเนี่ย หนูจะต้องเจอปัญหามากมายในชีวิต หนูจะต้องเข้มแข็งไว้ และปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันจะแก้ไขได้ หนูอย่ายอมแพ้มันโดยเด็ดขาดเข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะพ่อ
อืมพ่อจะเป็นกำลังใจให้หนูตลอดไปเลยลูกเอ้ย <laughs> อีกอย่าง ลูกกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานแล้ว ร้องไห้แบบเนี้ยเดี๋ยวไม่สวยหรอก ชมพู่ นี่คงเป็นครั้งสุดท้ายที่พ่อจะได้คุยกับหนูแล้ว พ่อต้องไปแล้ว แต่ลูกไม่ต้องห่วงนะ พ่อจะคอยปกป้อง และดูแลหนูอยู่บนสวรรค์เอง พ่อจะเป็นกำลังใจให้หนูตลอดไป ยินดีด้วยนะ ลูกรัก
ขอบคุณนะคะพ่อ